ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ห้า ประเด็นที่น่าสนใจ หงส์แดงรักษาสถิติ สร้างสถิติกับเวสต์แฮมและสถิติของซาลาห์ ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์อีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หงส์แดงรักษาสถิติไม่แพ้ใครในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการเก็บ สาม แต้มในเมอร์ซี่ไซด์ในลีกสูงสุด ต้องขอบคุณประตูจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ และดิโก้ โชต้า และนี่คือ ห้า ประเด็นที่น่าสนใจจากเกมดังกล่าว หนึ่ง สถิติที่ร้อนแรงต่อเนื่องของคล็อปป์ ลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ สิบเจ็ด เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเหนือทีมของเดวิด มอยส์ สถิติดังกล่าวดีที่สุดในดิวิชั่นที่ย้อนไปจนถึงฤดูกาลที่แล้ว และตอนนี้พวกเขาชนะ ห้า เกมและเสมอ หนึ่ง จาก หก เกมแรก จาก หก เกมเปิดสนามในลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นี่ยังเป็นการชนะ ห้า เกมติดต่อกันตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สอง สถิติเพิ่มเติมในการเอาชนะขุนค้อน ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเกมที่ ห้าสิบ เหนือเวสต์แฮมที่แอนฟิลด์ในทุกรายการ จากเกมที่ เจ็ดสิบสอง ที่พบกับทีมเดอะแฮมเมอร์ ในยุคของพรีเมียร์ลีกตอนนี้หงส์แดงชนะ สามสิบห้า จาก ห้าสิบห้า เกมที่ทั้งสองทีมเจอกัน ลิเวอร์พูลยังทำสถิติเท่ากับสถิติสโมสรในการเจอกับเวสต์แฮมด้วยการทำประตูในการเจอในเกมลีกเป็นนัดที่ สิบห้า ซึ่งพวกเขาทำได้ในระหว่างฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด สาม ซาลาห์สร้างสถิติ สิบสอง เกมติดต่อกัน จุดโทษที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยิงเข้าไปเป็นประตูแรกของเกมนี้ ทำให้เจ้าของเสื้อเบอร์ สิบเอ็ด มีส่วนร่วมกับการทำประตูในพรีเมียร์ลีกต่อเนื่อง เมื่อตอนนี้เขาทำประตูหรือแอสซิสต์ติดต่อกัน สิบสอง เกมในลีกสูงสุด เทียบเท่ากับสแตนคอริมอร์ เจมี่ วาร์ดี้ และตัวเขาเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราชันแห่งอียิปต์ยังเป็นนักเตะคนที่ ห้า ที่ทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมของเขาใน หก เกมแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีก เท่ากับเดวิดเบคแฮม เธียรี่ อองรี เซคิโอ อาเกโร และเออร์ลิง ฮาแลนด์ ซาลาห์ยังขึ้นไปทำประตูเวสต์แฮมครบ สิบ ประตูในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลด้วย ทำให้เขาเข้าไปทาบสถิติของจอห์นโตแชคที่ทำประตูมากที่สุดเท่ากันในการเจอกับขุนค้อนในฐานะนักเตะหงส์แดง สี่ นูนเยสฟอร์มดีต่อเนื่อง ดาร์วิน นูนเยสต่อยอดการเริ่มต้นฤดูกาลของเขาอย่างแข็งแกร่งเมื่อเขาทำไป สี่ ประตูและ สอง แอสซิสต์จาก เจ็ด เกมทุกรายการในฤดูกาลนี้ นูนเยสทำประตูอย่างชาญฉลาดให้ลิเวอร์พูลกลับไปนำเวสต์แฮมอีกครั้งหลังจากถูกตีเสมอก่อนหมดครึ่งแรก เขายังมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ซาลาห์ได้ทำประตู เมื่อเขาเป็นคนจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมรายนี้ในจังหวะก่อนที่จะเรียกจุดโทษ ห้า การฉลองของคล็อปป์ หงส์แดงผ่านบททดสอบทั้งหมดที่พวกเขาเผชิญในฤดูกาลนี้นับตั้งแต่เสมอเกมเยือนเชลซี และหลังจากตามหลังตลอดในระยะหลัง ลิเวอร์พูลขึ้นนำเวสต์แฮมก่อน และต้องต่อสู้ในสถานการณ์ขึ้นนำ ความยินดีที่มองเห็นได้จากคล็อปป์ตอนจบเกม เขากลับมาชูกำปั้นต่อหน้าเสียงเฮจากแฟนบอลเดอะคอปอีกครั้ง เป็นอีกบททดสอบที่บอสและลูกทีมของเขาผ่านไปได้ ก่อนที่ตอนนี้จะหันกลับไปสนใจที่เกมคาราบาวคัพกับเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันพุธนี้ โจโกเมสกองหลังลิเวอร์พูลยืนยันว่าชัยชนะเหนือเวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง คือผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ของหงส์แดง หงส์แดงทะยานขึ้นไปรั้งอันดับสองในพรีเมียร์ลีกแล้ว หลังจากที่ชนะ ห้าเสมอหนึ่ง จาก หก นัดแรกของฤดูกาล ตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูงที่ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ สอง แต้ม พวกเขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมทั้งแดนหน้าและทั่วทั้งทีมเลย มันชัดเจนว่ามิคาอิล อันโตนิโอเป็นตัวอันตรายอย่างแท้จริง และเรารู้ว่านั่นเป็นเรื่องยาก ชัดเจนว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา และการลุยต่อตอนที่สกอร์เสมอหนึ่งต่อหนึ่ง เป็นช่วงที่ต้องรีเซ็ตและจัดกลุ่มใหม่ และผมคิดว่าเราทำแบบนั้นได้ พวกเขามักจะมีช่วงเวลาของพวกเขามันแค่เกี่ยวกับเราที่จะรักษาความมั่นใจ และเล่นฟุตบอลของเราต่อไป เรารู้ว่าความอันตรายของเขาคือเกมโต้กลับ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เชื่อว่าลิเวอร์พูลสมควรได้สามแต้มในการเจอกับเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะฟอร์มในครึ่งหลังที่เหนือกว่าในชัยชนะ สามต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ และนี่คือการพูดคุยหลังเกมของเจ้าของเสื้อเบอร์สิบกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม เกี่ยวกับผลชัยชนะที่สมควรได้รับในเกมนี้ ใช่แล้วอย่างที่คุณพูด ครึ่งแรกอาจจะยากนิดหน่อย พวกเขาทำได้ดีมาก แต่ครึ่งเวลาหลังเราเป็นทีมที่เหนือกว่า ดังนั้นน่าพอใจมากกับฟอร์มการเล่น และแน่นอนว่าผลการแข่งขัน การรักษาโมเมนตัมไม่ได้หลังจากทำประตูแรก เรารู้ว่าพวกเขาจะเล่นอย่างนี้ พวกเขาเป็นทีมที่ตั้งรับเยอะมาก และโต้กลับได้ดีมาก ดังนั้นเราทำประตูแรกได้ แต่พวกเขากลับมาได้เช่นกัน พวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก เล่นด้วยยาก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราชนะมันได้ เกี่ยวกับแอสซิสต์ของเขาให้กับดาร์วิน นูนเยส มันเป็นการจ่ายเปิดบอลที่สวยงาม ผมเห็นโมและดาร์วินกำลังจะวิ่งตัดหลัง ดังนั้นผมก็แค่จ่ายบอล และดาร์วินจัดการที่เหลือ ลิเวอร์พูลกำลังได้เห็นนูนเยสที่ดีที่สุดหรือไม่ ใช่แน่นอน ผมคิดว่าเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าเราจะเห็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในปีนี้ เขาเป็นคนที่น่ารักมาก เขาทำงานหนักมาก ผมพอใจกับเขาจริง การเล่นเคียงข้างกับโดมินิค โซโบสไล ผมพอใจมาก ดอมเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับเอนโดและไรอันเช่นกัน เคอร์ติสด้วย เรามีนักเตะที่ดีหลายคน และผมสนุกสนานในการเล่นร่วมกับพวกเขาจริงๆ อย่างที่ผมพูด ผมสนุกสนานจริงๆ ในการเล่นร่วมกับพวกเขา และผมมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ การกลับมาทำผลงานอย่างแข็งแกร่งในช่วงโปรแกรมชุก แน่นอนนี่คือลิเวอร์พูล เราจะต้องลงเล่นทุกๆสามหรือสี่วัน ซึ่งเราต้องพร้อมสำหรับเกมถัดไป และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะทำ บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของคล็อปป์ชัยชนะเหนือเวสต์แฮมประตูที่น่าทึ่งของนูนเยสและอื่นๆ เจอร์เก้น คล็อปป์มีกำลังใจจากพัฒนาการที่มีแนวโน้มที่ดีของลูกทีมของเขาจากเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และนี่คือถอดบทสัมภาษณ์หลังเกมของนายใหญ่หงส์แดง เขาพอใจกับฟอร์มของทีมแค่ไหน ใช่แล้วมันเป็นไปตามคาดนั่นคือเป็นเกมที่ยาก ยากมากๆมีจังหวะดีๆหลายจังหวะในครึ่งแรกแต่เราคุมเกมได้ไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งพวกเขาอย่างสิ้นเชิงซึ่งยังไงมันก็ยากมากๆแต่ผมคิดอีกครั้งจริงๆว่าเราเล่นได้ดีในช่วงต่างๆการเสียบอลบางจังหวะที่เราไม่น่าจะเสียมันชัดเจนแต่จังหวะที่เราทำประตูได้ซึ่งมาจากการโต้กลับที่สุดยอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะโต้กลับเร็วและหลังจากนั้นเรามีคำถามนิดหน่อยสำหรับลูกตีเสมอ ต้องบอกคุณอย่างนั้น ตอนที่พวกเขายิงประตูได้ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยมันไม่ใช่แบบมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราน่าจะตั้งรับดีกว่านั้นมันชัดเจนแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องอยู่ในเกมและชัดเจนว่านั่นคือสิ่งที่เราทำในครึ่งเวลาหลังเราคุมมันได้ดีขึ้นมากเราให้พวกเขาเจอกับความท้าทายอย่างแท้จริงเราสร้างปัญหาหลายอย่างให้กับพวกเขาและทำประตูที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าตอนนี้พิเศษจริงๆตอนนี้หนึ่งต่อสองมันน่าเหลือเชื่อมากทุกคนกำลังมองมาที่ผมตอนที่ผมพูดเกี่ยวกับประตูด้วยสายตาเบิกโพลงแต่ผมเพิ่งดูมันครั้งเดียวดังนั้นผมแทบรอไม่ไหวที่จะย้อนกลับไปดูอย่างจริงจัง ประตูที่สามอีกครั้งเป็นลูกตั้งเตะระดับสุดยอดพวกเราทุกคนรู้ว่ามันสำคัญแค่ไหนในทางตรงกันข้ามเราตั้งรับลูกตั้งเตะของเวสต์แฮมได้ดีมากอีกครั้ง ทุกๆคนรู้ว่าพวกเขามีดีในเรื่องนี้แค่ไหนอาลีกับเซฟที่น่าเหลือเชื่อในช่วงเวลาที่สำคัญมาก แม็กกาเสียบอลจังหวะแรกหรือจังหวะที่สองผมไม่รู้แต่หลังจากนั้นทำเกมได้และทำได้ดีจริงๆดอมก็คล้ายกันเล่นได้ดีจริงๆและอยู่ในเกมจนถึงช่วงท้ายเกมมากๆมาติบกับฟอร์มที่สุดยอดในการเจอกับอันโตนิโอมันเป็นช่วงเวลาสำคัญในเกมพวกเขาวางบอลไปตรงนั้นและผมไม่รู้ว่าบ่อยแค่ไหนในอดีตที่เราเจอปัญหาตอนที่เขาครองบอลได้วันนี้เขามีมันครั้งหรือสองครั้งและทันใดนั้นความโกลาหลก็เกิดขึ้นมาติบทำเรื่องนี้ได้ดีจริงๆดาวิดและลูโชหลังจากวันพฤหัสบดีโมสุดยอดสุดๆมีส่วนในเกมรับและเกมรุกทุกคนรู้ดี ผมไม่อยากจะลืมใครเคอร์ติสก็ดีเวิร์ส ร็อบโบและเรื่องสำคัญที่สุด เด็กๆที่ลงมาสร้างผลกระทบอีกด้านอย่างที่สุดใช่มันเป็นประตูของเดียโก้แต่ผมคิดจริงๆว่าโกดี้ลงมาและดูดีมากๆนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เราสามารถเรียนรู้ได้นอกจากสามแต้มนั่น นี่คือวิธีการที่เราต้องรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้เราต้องใช้พวกเขาทุกคนเกมที่เยอะมากเกินไปวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ พูดถึงความตื่นเต้นเกี่ยวกับสิ่งที่ทีมชุดนี้สามารถสร้างขึ้น ใช่แล้วเราเริ่มต้นอย่างมีความหวังอย่างที่ผมพูดไป เราต้องใช้สิ่งต่างๆ มันเป็นอย่างนั้น จุดโทษมาจากการโต้กลับ นี่คือการจ่ายบอลที่น่าทึ่งจากดาวินที่ผมคิดว่าไปถึงลูโช และหลังจากนั้นเขาเข้าไปในกรอบเขตโทษเช่นกัน ถ้าผมจำไม่ผิด และหลังจากนั้นโมเข้ามาตรงนั้นยังมีอิสระ และถ้าเขาไม่โดนทำฟาวล์เขาก็น่าจะยิงได้จากตำแหน่งคล้ายๆกัน อย่างที่เขาทำในการยิงจุดโทษ ดูเป็นแง่ดีอีกครั้งที่เด็กเหล่านี้เป็นนักฟุตบอลที่ดีมาก และตอนที่พวกเขามีวันที่ยอดเยี่ยม พวกเขาดีอย่างที่สุด แต่ตอนที่มันไม่เริ่มอย่างนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมชื่นชอบพัฒนาการในการเข้าสู่เกม ครั้งนี้เราไม่เสียประตูก่อน แต่เราเสียประตูอยู่ดี มันรู้สึกเหมือนการหากพูดตามตรงไม่ดีเลย แต่อีกครั้งปฏิกิริยาสุดยอดมาก และสำหรับเรานี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเรากลายเป็นทีมแบบที่ยากมากที่จะรับมือ เมื่อเราเล่นไม่ดีเราเหนียวแน่น เมื่อเราเล่นได้ดี เราจะเป็นทีมที่ดีจริงๆ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการอย่างชัดเจน พูดถึงสัปดาห์แรกๆของวาตารุเอนโดที่ลิเวอร์พูล เขาต้องทำความคุ้นเคยกับเรื่องต่างๆที่นี่ วาตารุเป็นคนใจเย็นและสุภาพมาก และนั่นอาจจะทำให้เขาเสียเวลาสองสัปดาห์แรก ตอนนี้เขามาถึงตรงนี้ เขาไม่ได้อายุ สามสิบ ปีหรืออะไรแบบนั้น และอยากจะดึงใครบางคนออกจากเส้นทาง เพื่อที่จะเข้าสู่ทีม แต่เขาพัฒนาขึ้นทุกวัน คุณมองเห็นเรื่องนี้ในวันนี้ เขาอยู่ตรงนี้ เขาจะช่วยเหลือเราได้หลายอย่าง เขาจะลงเล่นเกมต่างๆ เขาจะได้เป็นตัวจริง และอะไรทุกอย่างเหล่านี้ ทุกอย่างดีมาก ตอนนี้เขาผ่านการลงเล่นกับเรามา สามสี่ เกมในช่วงเวลาที่สั้นมากๆ นั่นคือเรื่องสำคัญ มันไม่ใช่โครงการระยะสั้น วาตารุเป็นส่วนที่สำคัญมากในทีม และผมมีความสุขมากที่มีเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ